ตอนที่1มนุษย์ทุกคนมีคู่วลีนี้ไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกมันเกิดขึ้นหลังปี 1999 สหัสวรรษใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นนักวิชาการใช้วลีจาพวกการเชื่อมต่อวิญญาณหรือคู่หูจากต่างถิ่นแต่ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงมันเป็นยังไงต่อองค์แชทเปิดขึ้นและตอนนี้เราสามารถสื่อสารทางโทรจิตแบบตัวต่อตัวกับผู้คนที่อาศัยอยู่นอกโลกได้แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นใบหน้าของพวกเขาก็ตามผู้คนเรียกบุคคลจากนอกโลกว่าเป็นชาวแฮตเทอร์พวกเขาแตกต่างจากมนุษย์อย่างน่าประหลาดพวกเขาฝึกฝนเวทมนต์เหมือนในเทพนิยายสมัยก่อนมอนสเตอร์ที่จะปรากฏในภาพยนตร์และนวนิยายเท่านั้นแต่ตอนนี้มันมีชีวิตอยู่จากการยิงปืนของมนุษย์ได้ถูกเปลี่ยนมาเป็นการใช้ดาบเพื่อกำจัดพวกมันแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับมวลมนุษยชาติบางคนแทบคลั่งเพราะทนไม่ได้กับเสียงของคนแปลกหน้าที่ได้ยินในหัวผู้คนเริ่มคาดเดาว่าแฮตเทอร์อาจเป็นดาวเคราะห์ดวงอื่นในอวกาศแต่มอไม้หันอากาศนกไม้ไต่กู้ไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีใครหยุดปรากฏการณ์นี้ได้และก็ไม่มีใครเคยพบแฮตเทอร์ก ห้องแชทก็หายไปการเปลี่ยนแปลงนอกเหนือจากการสนทนาโทรจิตกำลังจะคืบคลานมาสู่โลกแฮตเทอร์ใช้ชีวิตที่แตกต่างจากมนุษย์ในปัจจุบันมากบางคนเป็นพ่อมดบางคนเป็นผู้บัญชาการบางคนเป็นขุนนางของปีศาจที่เป็นศัตรูของมนุษย์และนับจากนั้นบุคคลธรรมดาก็สามารถใช้พลังของผู้ที่เชื่อมต่อกับพวกเขาได้เวทมนต์ที่ออกมาจากร่างกายทั้งทรงพลังและอันตรายถึงชีวิตมนุษยชาติไม่รับรู้ถึงเหตุผลที่เกิดขึ้นและแน่นอนพวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องจัดการอย่างไรกับพลังนั้นแต่เห็นได้ชัดว่าจะต้องมีการรวบรวมผู้ที่มีความสามารถเข้าด้วยกันรัฐบาลของแต่ละประเทศได้สร้างสถาบันขนาดใหญ่และเปิดรับผู้มีความสามารถโดยแบ่งออก ห้องแชทก็หายไปการเปลี่ยนแปลงนอกเหนือจากการสนทนาโทรจิตกำลังจะคืบคลานมาสู่โลกแฮตเทอร์ใช้ชีวิตที่แตกต่างจากมนุษย์ในปัจจุบันมากบางคนเป็นพ่อมดบางคนเป็นผู้บัญชาการบางคนเป็นขุนนางของปีศาจที่เป็นศัตรูของมนุษย์และนับจากนั้นบุคคลธรรมดาก็สามารถใช้พลังของผู้ที่เชื่อมต่อกับพวกเขาได้เวทมนต์ที่ออกมาจากร่างกายทั้งทรงพลังและอันตรายถึงชีวิตมนุษยชาติไม่รับรู้ถึงเหตุผลที่เกิดขึ้นและแน่นอนพวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องจัดการอย่างไรกับพลังนั้นแต่เห็นได้ชัดว่าจะต้องมีการรวบรวมผู้ที่มีความสามารถเข้าด้วยกันรัฐบาลของแต่ละประเทศได้สร้างสถาบันขนาดใหญ่และเปิดรับผู้มีความสามารถโดยแบ่งออก จากคุณสมบัติและศักยภาพที่แตกต่างกันพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษเป็นความเชื่อที่ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แต่หลายคนเชื่อว่าจะมี บางสิ่งบางอย่างมาที่โลกเพื่อถ่วงดุลกับปรากฏการณ์ประหลาดทั้งหมด ดังนั้นคนที่มีพลังอำนาจจึงได้รับการยอมรับว่าเป็นตัวแทนของประเทศในกระบวนการคัดเลือกกลับกลายเป็นยิ้มไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ เจ้าหญิงผู้สง่างาม นักกีฬาดัง บุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกได้รับความสามารถอันทรงพลัง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แฮทเธอผู้ชั่วร้ายเชื่อต่อโทจิตกับคนเลวบนโลกราวกับว่าพวกเขาถูกถักทอเอาไว้ล่วงหน้า มันเป็นโลกที่สกปรกทุกคนสามารถพูดได้เต็มปาก แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ ขุนนางเป็นขุนนาง สามัญชนก็คือสามัญชน เปริยศบดังช้อนทอง ที่เชื่อมด้วยช้อนทองและช้อนดินที่เชื่อมด้วยช้อนดิน โดยไม่มีข้อยกเว้น การพลิกชีวิตของคุณหลังจากเชื่อมต่อกับคู่หูที่ทรงพลังเป็นสิ่งที่จะเป็นจริงได้ในความฝันเท่านั้น จากคุณสมบัติและศักยภาพที่แตกต่างกัน พวกเขาเหล่านั้นจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เป็นความเชื่อที่ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่หลายคนเชื่อว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างมาที่โลกเพื่อถ่วงดุลกับปรากฏการณ์ประหลาดทั้งหมด ดังนั้นคนที่มีพลังอำนาจจึงได้รับการยอมรับว่าเป็นตัวแทนของประเทศในกระบวนการคัดเลือกกลับกลายเป็นยิ้มไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ เจ้าหญิงผู้สง่างาม นักกีฬาดัง บุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกได้รับความสามารถอันทรงพลัง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แฮทเธอผู้ชั่วร้ายเชื่อต่อโทจิตกับคนเลวบนโลกราวกับว่าพวกเขาถูกถักทอเอาไว้ล่วงหน้า มันเป็นโลกที่สกปรกทุกคนสามารถพูดได้เต็มปาก แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ ขุนนางเป็นขุนนาง สามัญชนก็คือสามัญชน เปริยศบดังช้อนทอง ที่เชื่อมด้วยช้อนทองและช้อนดินที่เชื่อมด้วยช้อนดิน โดยไม่มีข้อยกเว้น การพลิกชีวิตของคุณหลังจากเชื่อมต่อกับคู่หูที่ทรงพลังเป็นสิ่งที่จะเป็นจริงได้ในความฝันเท่านั้น สิ่งที่เหลืออยู่คือการจำนนและความผิดหวังของตัวผมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยซอไม้หันอากาศมอนอยู่ที่น่าสงสาร คัง ชิฮา คู่หูโทจิตของผม คือแฮทเทอร์ชาวนาที่แสนรันทดเฟสมันต้องเป็นชะตากรรมแน่ๆ ตกลง นั่นจะดีมากเฟสถึงเวลาบรรยายจากอาจารย์ เฟสเล่าเรื่องที่ผมฟังมันโดยที่ไม่เข้าใจมันสักนิด ฟังมันพร้อมกับการวาดกราฟิกที่มุมในวิชาเอก น้ำฟังจากคู่หูโทจิตกำลังพูดคุย ด้วยน้ำเสียงที่มีชีวิตชีวากรุณาแสดงความยินดีล่วงหน้า หากการทำฟาร์มเป็นไปได้ด้วยดี ความน่าจะเป็นของการอดอยากก็จะลดลง ดังนั้นคุณก็จะสบายด้วย มนุษย์โลกทั้งหมดถูกเชื่อมไว้ทั้งหมด หากคู่ของคุณตาย คุณก็จะตายเช่นกันชิฮา โลกของคุณไม่ได้อดอยาก ผมอิจฉาคุณจัง ผมก็อดอยากเหมือนกัน วันนี้ผมก็ไม่มีเงินซื้ออาหารกลางวัน ใช้เวลาไม่นานในการสรุปข้อเท็จจริงและนับจากนั้นเป็นต้นมา ชาวโลกและชาวแฮทเทอร์ ทุกคนต่างต้องการให้คู่ของพวกเขามีชีวิตที่ยืนยาว มีไม่มากที่เราจะทำเพื่อกันและกันวันนี้มีอัศวินออกมาจากปราสาท มันไม่ควรจะเกิดขึ้น ไม่ต้องพูดอะไร โอเค คู่หูของผมไม่ได้พลังวิเศษอะไรมาแต่เขาช่วยให้ผมมีอิสระที่จะพูดอะไรกับเหทอทหารก็ได้เพราะเขาโง่กว่าผมนี้คือทั้งหมดสำหรับวันนี้มาศึกษาบทที่3อย่างละเอียดในครั้งต่อไปทันทีที่การบรรยายจบลง ผมหาวและเก็บหนังสือเรียนลงกระเป๋าชิฮาไปกินข้าวกันเถอะที่ไหนมีร้านหมูทอดอยู่ใกล้ประตูผมตอบด้วยความกวน ที่นั่นแพงผมไม่มีเงินได้สิเดี๋ยวผมจะซื้ออาหารให้ไปกินข้าวกันเถอะจริงหรอ ผมสามารถเรียกเขาว่าเพื่อนและพี่ชายของผมได้ผมกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนใจจึงดึกเขาออกจากห้องเรียนแล้วมุ่งหน้าไปร้านอาหารเรามาถึงในเวลาไม่ถึง 10 นาฬิกานาทีผมนั่งอยู่ในร้านอาหารเห็นพลังปรากฏบนทีวีเครื่องเล็กเพื่อนของผมสังเกตเห็นการจ้องมองของผมบนทีวีก็มองมาเช่นกันและบอกผมโอ้มีการสาธิตมายากลหรืออะไรสักอย่างบางทีวันนี้อาจจะเป็นวันนั้นพ่อมดที่เก่งกาจโชคชะตาที่ตื่นขึ้นในฐานะพ่อมดใช่หรือไม่ มีโอกาสมากที่มหาวิทยาลัยของเราจะได้รับจดหมายอัศวินแน่นอนว่านักเรียนส่วนใหญ่ในมหาวิทยาลัยส่วนมากไม่มีความสามารถบางคอควายซ่อนความสามารถของตนราวกับตัวละครเอกของนวนิยายแต่ส่วนใหญ่มักถูกเจ้าหน้าที่รัฐเข้าครอบงำอย่างรวดเร็วมันเป็นแน่นอนว่านักเรียนส่วนใหญ่ในมหาวิทยาลัยส่วนมากไม่มีความสามารถซ่อนความสามารถของตนราวกับตัวละครเอกของนวนิยายแต่ส่วนใหญ่มักถูกเจ้าหน้าที่รัฐเข้าครอบงำอย่างรวดเร็ว มันเป็นบางคนเรื่องท้าทายที่จะซ่อนตัวของมนุษย์ที่มีความสามารถเพราะพวกเขามีมานาที่ไม่มีใครเทียบได้มันไม่ยุติธรรม จังหวัดจันทบุรีตอนที่1